สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าของบ้านซื้อบ้านไว้ตกแต่งทุกอย่างอยู่ๆเพื่อนบ้านโทรมาบอกมีป้ายติดประกาศขายบ้านเอาของออกไปจนหมด เรียกได้ว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเสียใจเสียความรู้สึกอย่างบอกไม่ถูกแน่ๆเมื่อวันที่สองตุลาคมหกห้าที่ผ่านมาเพจทนายคู่ใจได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าธนาคารยึดบ้านผิดหลังทางเพจทนายคู่ใจได้รับเรื่องร้องเรียนสอบถามจากแฟนเพจคุณกาญจนาร้องกับทางเพจทนายคู่ใจเข้ามาว่าตนมีบ้านอยู่ที่หมู่บ้านวนาสิริพักวิวปทุมธานีบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามสิบแปด เมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมามีผู้รับเหมาเข้ามารื้อทรัพย์สินภายในบ้านของตนออกไปจนหมดเหลือแต่บ้านโล่งๆบริเวณภายนอกก็ตัดต้นไม้รื้อกันศาสตร์ยกสิ่งของออกไปจนหมดและติดป้ายประกาศทรัพย์สินของธนาคารห้ามบุกรุกเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อนบ้านสงสัยว่าทำไมมีป้ายติดประกาศว่าบ้านเป็นทรัพย์สินของธนาคารห้ามบุกรุกและติดประกาศขายแต่ในประกาศเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่สิบสี่ เพื่อนบ้านเลยโทรติดต่อธนาคารไปเพื่อที่จะขอซื้อดูจึงได้รู้ว่าบ้านที่จะขายนั้นเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่สิบสี่ ไม่ใช่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามสิบแปด เพื่อนบ้านเลยโทรแจ้งตนว่าจะขายบ้านหรอเห็นคนมารื้อบ้านรีโนเวทและติดป้ายของธนาคารซึ่งพอทราบเรื่องจากเพื่อนบ้านแล้วจึงได้รีบเดินทางไปที่บ้านหลังนั้นซึ่งก็เห็นตามสภาพคือบ้านโล่งๆของถูกรื้อเอาออกไปจนหมดทุกอย่างประตูห้องครัวและประตูระเบียงถูกปิดล็อกโดยกุญแจของธนาคารและได้โทรแจ้งทาง call center ของธนาคาร call center ก็รับเรื่องไว้วันที่สิบหกกันยายนได้ไปลงบันทึกแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจลาดหลุมแก้ววันที่สิบแปดกันยายนตำรวจก็ขอเข้ามาดูบ้านถ่ายรูปและตนก็ได้เอากุญแจชุดใหม่ไปคล้องไว้ที่หน้าบ้านเพราะรั้วหน้าบ้านธนาคารเอากุญแจออกไปแล้วสำหรับป้ายที่ติดหน้าบ้านและกุญแจรั้วหน้าบ้านพอทางธนาคารรู้ว่าผิดธนาคารก็รีบดำเนินการมาเอาป้ายและกุญแจออกก่อนที่ตนจะเข้าไปที่บ้านวันที่สิบหกกันยายนก่อนที่จะเข้าไปแจ้งความได้ติดต่อไปที่ call center อีกครั้งทราบว่ารับเรื่องไว้และจะติดต่อกลับภายในสามวันทำการแต่เนื่องจากมีคนที่รู้จักกับทางนิติกรของธนาคารจึงโทรไปแจ้งฝ่ายนิติกรว่ามีการยึดบ้านผิดและผู้รับเรื่องแจ้งว่าจะให้เจ้าหน้าที่นิติกรติดต่อมา สิบเจ็ด กันยายนมีเจ้าหน้าที่นิติกรโทรมาขอโทษและแจ้งว่าเป็นความผิดของธนาคารจริงที่เข้าไปทำบ้านผิดหลังและธนาคารแจ้งว่าจะให้ทางนิติกรเข้ามาคุยจึงนัดให้ไปพบและคุยที่สถานีตำรวจในวันที่ ยี่สิบ กันยายนเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนตนกับทางตัวแทนธนาคารได้มาเจรจาตกลงค่าเสียหายกันเบื้องต้นประเมินไว้ประมาณสองล้านธนาคารแจ้งว่าเป็นการเข้าทำผิดหลังไม่ได้มีเจตนาแต่อย่างใด ทรัพย์สินบางอย่างได้ถูกเก็บไว้อีกที่หนึ่งแต่บางอย่างได้ถูกทำลายไปแล้วเช่นเสื้อผ้าหนังสือเก่ารูปภาพของสะสมต่างๆรวมถึงของใช้ของลูกซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจไม่สามารถหามาทดแทนได้แล้วทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจะให้รับของที่เก็บไว้คืนก่อนแต่ยังแจ้งไปว่ายังไม่รับคืนและยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนได้โทรสอบถามทางเจ้าหน้าที่นิติกรและทนายของธนาคารว่าได้ดำเนินการอย่างไรบ้างเจ้าหน้าที่แจ้งว่ากำลังรวบรวมรายการทรัพย์สินที่ธนาคารเก็บไว้เพื่อส่งคืนแต่ไม่ได้พูดถึงการชดใช้ค่าเสียหายใดๆการติดต่อดำเนินการทุกอย่างเป็นเจ้าของบ้านที่ต้องคอยติดต่อสอบถามไปเองไม่ได้รับการใส่ใจในการแก้ปัญหาใดๆจากทางธนาคารเลยบ้านของตนเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสามสิบแปด กับบ้านที่ถูกประกาศขาย เก้าสิบเก้าทับสี่สิบสี่ ห่างกันไปสามหลังและบ้านของตนยังไม่เคยถูกฟ้องไม่ได้มีคดีอะไรและไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารที่เข้ามารื้อของด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ